คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านพี่น้องจ้าพี่หลิวพารวย Channel นะคะ ได้นำแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้วนะคะ มาดูย้อนหลังนะคะ พี่น้องจ้าก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีผู้ปกครองควรแนะนำพี่น้องจ้าเรา มารับชมย้อนหลังงวดที่แล้วนะคะ แนวทางสายเด่นเน้นๆบนล่างไปกลับของพี่หลิวนะคะ พี่น้องจะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด่น 7 เด่น 6 โอ้ยมักหลายมัก 6 มัก 7 เนาะจ้ะ นะคะ มักหลายมัก 6 มัก 7 งวดที่แล้วเนาะจ้ะ ปรากฏว่า 6 มาเนาะพี่น้องจ้ะ ผลที่ออกนะคะ 5 3 1 0 9 6 1 0 ล่างนะคะ 096 บนนะคะ พี่หลิวมาคิดเบิงเนาะจ้ะพี่หลิวให้ 066 นะคะ ทำไมพี่หลิวไม่ปิ้นนะคะ ปิ้นหัวหรือว่ากลับหัวนะคะภาษาอีสานเนาะจ้ะภาษาอีสานวรรคำ <laughs> กลับหัว 6 กับ 9 ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ6 9 069 หรือ 096 นะคะดูสิคะใกล้เคียงมากนะคะเกือบแตก3ตัวนะคะ พี่น้องจะเกือบแตก3ตัวผลที่ออกก็ หลุดนะคะเข้าเฉพาะเลขเด่น6นะคะ แบบนี้ต้องรูด6รูด7รูด6นะคะ พี่น้องจ๋า หลุดนะคะ ทุกสูตรเข้านะคะ สูตรคำนวณของ สูตรอมตะและสูตรโค้งสุดท้ายก็เข้าบนเข้าล่างนะคะมีสูตร เด่นสูตรเน้นนี่หลุดนะคะขออภัยพี่น้องจ๋าเราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้าพี่น้องจ๋าเข้ามารับชมเนาะจ้าคลิป แนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะสลากกินแบ่งลาวพัฒนานะคะงวดวันที่30วันจันทร์65นะคะสายเด่นเน้นๆมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋ามาแล้วงวดก่อนก็เข้าวิ่งแค่6นะคะ บางงวดก็เข้าตรงๆบางงวดก็หลุดนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะช่วงหลังๆนี่หลุดบ่อยนะคะ วันนี้ต้องเข้าเนาะพี่น้องจ๋านะคะสายเด่นเน้น น้อยตัวนะคะ เด่น0เด่น1นะคะพี่น้องจ๋า เราไปรับชมจับคู่นะคะ จับคู่ ที่พี่หลิวเด่นให้ เน้นให้ว่ามีตัวไหนมั่งนะคะ พี่น้องท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ที่พี่หลิวลงให้นะคะ แล้วก็ จะได้รับแจ้งเตือนนะคะ ได้ชมคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวก็เด่นเน้นมี0กับ1นะคะ ก็มี 09 19 14 03 นะคะ แล้วฝากเลข3ตัว413ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะ ไม่ได้เขียนลงนะคะ ชอบเน้น ชอบ11ด้วยนะคะ11นะคะ แต่ไม่ได้ลงนะคะ ลงที่คลิปอื่น คลิปนี้ไม่ได้ลงนะคะ11เนาะจ้ะนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ท่านรวยๆเฮงๆ มีโชคมีลาภนะคะ ทั้งวันนี้และวันที่1มิถุนายนนะคะ สวัสดีค่ะ